สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มา วันนี้อีแม่จะพามากิน ตำบักหุ่ง มีขนมจีนพอกรุบกริบนะคะ แล้วก็แหนมหมู ป้าให้มา ป้าคนไทยที่นับถือกันนะคะ ป้าพวกน้องมิ้นนะคะ แซ่บแซ่บ แล้วเฮ็ดส้มหมู แล้วก็มาให้พี่นี่ ไปแล่นมา 6 กิโลกว่า วิ่ง 2 วันติด เบิร์นไป 501 แคล เบิร์นแล้วกินได้ค่ะ มาเด้อพี่น้อง บักหุ่งกรอบๆ สั่งผักไผ่ เขาบอกว่า นี่สั่งสารพัดผักนะ ยามมันสิสั่งสะตอฝักเบิด ชะอมก็เบิด เพิ่นเลยเลื่อนให้เป็นส่งให้จันทร์หน้า พวกกระถิน สะตอ ผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งนา เสียงไหมคะ หมากกระถิน ถั่วพู บักเขือ กับบ่าย 2 จะพาลูกไปทำพาสปอร์ตนะเนี่ย โนอากับโซเฟีย โซเฟียเปลี่ยนรูปใหม่ เดือดเดืองนะ ตำบักหุ่งแซ่บครับ แล้ววันนี้นัดสักคิ้วสักปาก วันที่ 15 กับอาจารย์เบียร์ วันนี้ลาวไลน์มาบอกว่า เปลี่ยนเป็นวันที่ 14 ได้บ่ ว่าซั่นนะ โอ้ วันนี้บิน 12 ธันวา ก็จะพักผ่อนวันที่ 13 14 ก็ไปสักคิ้วสักปาก แล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดอันฝังสีตาให้ฟรี ว่าซั่น ว่าเป็นแนวใดเนาะ ฝังสีตา เพิ่นสิให้วินนี่โฆษณาให้ อาจารย์บีคนนี้ที่สักคิ้วให้แม่มูนาดูไบนะคะ ฮู้จักกันเพราะว่าไปเฮ็ดนมพร้อมกัน เป็นสาวประเภทสองสวยมาก ไปเฮ็ดนมกับหมอเทพพร้อมกัน แล้วก็เลยได้เป็นหมู่กัน นางก็เปิดธุรกิจเนี่ยแหละ เกี่ยวกับความสวยความงามเนี่ย ก็ยังติดต่อกันอยู่เรื่อยๆ ฝังสีตาเกือบ 6,000 นางอันเฮ็ดให้ฟรีนะ ไม่อดอาหารนะเนี่ย แต่เน้นออกกำลังกายเพราะเราเป็นคนกินเยอะ เขาชอบมากิน เขาชอบกินมันก็ต้องเบิร์นออกบ้าง เบิร์นออกก็มากินใหม่ <laughs> แค่ไม่ให้มันอ้วนขึ้นไปมากกว่านี้ก็พอไม่ต้อง กินแล้วหลายน้ำเสียกับน้ำหนักลดอยู่แล้ว ครึ่งกิโล มันค้นขาไง แต่ร่อง 11เริ่มโผล่แล้วนะ สรีระขาใหญ่ ดากใหญ่ แต่ว่าเอวน้อย ค่อยได้เปรียบตรงนี้แหละ เอวน้อย แต่ว่าซื้อแนวอันจ้ำมาจ้ำแล้วมันสิลดเซลลูไลท์ ลดต้นขา มื้อนั้นเนี่ย โพสต์รูปเวลาวินนี่อัดวิดีโอแบบว่าส่องในกระจกแล้วก็อัดนะแม่ ไม่น้องนึง ถ้าพี่วินนี่ถ่ายรูปอัดวิดีโอสะท้อนกระจกพี่วินนี่ขาไม่ใหญ่ แต่ถ้าวินนี่ถ่ายรูปธรรมดาขาพี่วินนี่ใหญ่มากค่ะ โอ้ยอีหลาเอ้ย ตัวใส่พี่วินนี่ตอบว่าจังได๋ ถ้าเป็นพี่วินนี่ พี่วินนี่บ่ทักคนแบบนั้นเลย ว่าทำไมขาใหญ่จัง ทำไมคิ้วคือบ่เท่ากัน อยากได้คำตอบแบบใดจ๊ะ อยากได้ว่า โอ้ ขอโทษนะคะที่ขาพี่ใหญ่จังซี่บ่ฮึ ขอโทษนะคะที่เขียนคิ้วบ่เท่ากัน ได้คำตอบแบบนี้บ่ บางสิ่งบางอย่างพี่น้องจะไปหาทักคนจังซี่เลย มันเหมือนเป็นการบูลลี่ มันบ่งาม เฮาก็อยู่ซื่อๆ คันเขาบ่งาม บ่ได้ถูกสเปคที่เจ้าของอันนี้ บ่ต้องไปทักเขาดอก นอกจากจะทำให้คนฟังมันรู้สึกบ่ดี แล้ว คนที่เม้นมาก็ เฮาก็สิรู้สึกบ่ดีนำเขาแหม เหมือนประมาณว่า จั่งใดอะ เฮาก็สิ โอ้ อีนางนี่บ่มีมารยาท เข้าใจบ่พี่น้อง มันเป็นเหมือนความคอมเมนต์ที่มันไม่สร้างสรรค์น่ะแหม อันไหนที่มันโพสิทีฟนะบอกไปเถอะ เอาพี่วินนี่ขาใหญ่ก็บ่ต้องทักลูกหลา พี่วินนี่ก็ฮู้โตอยู่ บางคนก็หาแนวติคน ติเพื่อจะให้เขาเสียความมั่นใจจังซี้เนาะ ถ้าคำพูดไหนที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมันรู้สึกไม่ดี มันรู้สึกออกเป็นแนวเนกาทีฟ เอาเลย แค่ในอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบเป็นการบูลลี่เขานะ บ่ต้องเว้าเด้อพี่น้อง เขาสิเขียนคิ้วบ่ท่อกัน ขาเขาสิใหญ่ หน้าเขาสิใหญ่จั่งซี้นะ บ่ต้องไปหาทัก คือหน้าใหญ่แท้ คือขาใหญ่แท้จั่งซี้ อยากได้คำตอบแบบใด ขอโทษนะคะ ที่ขาใหญ่จั่งซี้บ่ <laughs> แต่คนไหนออกแนวเนกาทีฟ พี่วินนี่สิ hiding user เด้อ พี่วินนี่ก็อยากฟังแต่แบบว่าอีหยังที่มันเป็นโพสิทีฟเลยนะ มันรู้สึกแบบสบายใจค่ะ อ๋อ อยู่เนาะ สิ่งใดที่มันออกแนวลบๆ แนวอันนี้เสียนะ บ่อยากฟังนะแม่ พี่วินนี่จะ hiding เลยนะ hiding user พวกที่แบบบ่มักวินนี่ที่เขามาด่าคือกัน ไม่บล็อก แต่จะ hiding user หมายถึงว่า ถึงแม้อยากด่าเราให้ตาย เฮาก็บ่เห็น เพราะเฮา hiding มันบ่สามารถดูคลิปวิดีโอเราได้ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งคืออยากจะด่าวินนี่มันบ่ วินนี่บ่สามารถเห็นคอมเมนต์นั้น แล้วคอมเมนต์นั้นน่ะมันจะเด้งกลับไปหาคนที่พูดที่ว่าให้เราเองอะ มันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนน่ะ เอาใจเขามาใส่ใจเฮาได้แหม เอาใจเขามาใส่ใจเฮาได้แหม สิเม้นอีหยัง ลองสมมุติว่ามีคนมาว่าให้โตจั่งซี้ เว้าแล้วแบบ คือด่าอีหยังจั่งซี้ ลองคิดเบิ่งว่าโตสิมีความรู้สึกจั่งใด หมายถึงว่าคนที่แบบมักบูลลี่คนอื่น คนที่มักว่าคนอื่นน่ะนะ ลองหลับตาแล้วก็นึกภาพว่าถ้ามีคนมาว่าให้เจ้าของแบบเนี้ย สิคิดจั่งใดจั่งซี้แหม ก็คือกัน ก็ต้องมีอารมณ์คือกัน ก็เครียดคือกันตั๊ว เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่มันบ่สร้างสรรค์อย่าไปหาเว้า อย่าไปหาว่าคนเด้ออีหล่าเด้อ คันบ่มักพี่วินนี่หรือว่าอิหยังก็ผ่านไปโลด คนบ่มักเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่มักเด้อ <laughs> แซ่บค่ะ ส้ม เกือบไหม้นะ เพราะว่าเขาจะอาบน้ำแล้วก็อบไว้ ลืมเปิดเบิ่ง อยากให้คนเว้าม่วนๆ นำ เฮาก็ต้องเว้าม่วนๆ นำเขา อีหล่าเนาะ อีหลี ถ้าชีวิตนี้มีแต่ว่าคน มีแต่ด่าคน มีแต่อิจฉาริษยาคน จักรวาลเพิ่นก็สิส่งแต่คนแบบ ที่แบบมีกว่าเธอน่ะมา เขาเรียกอิหยังก่อน ข้อยคำบอกว่าเป็นเนาะ หมายถึงว่าแบบคนแบบขี้อิจฉาคน มักด่าคน มักหยัง ชีวิตก็สิวนลูปอยู่จั่งซี้ ก็สิเจอแต่คนแบบมีกว่าเจ้าของจั่งซี้ ก็สิไปเห็นเขามีกว่า ก็สิแบบไปอิจฉาเขาหรืออิหยังก็ตามแต่ ก็เที่ยวไปด่าเขา จักรวาลก็สินั่นแหละ วนลูปแต่คนที่เพอร์เฟกต์กว่าเธอน่ะมาให้เธอเห็นจั่งซี้น่ะแหม เข้าใจบ่ มันจะเป็นประมาณนี้เด้อ คิดจั่งใด อิหยังจั่งใดก็สิได้จั่งซั้นล่ะ รู้จักย้องคนให้เป็น รู้จักเป็นคนอันเนี้ย เฮาก็สิเจอแต่คนดีๆ มาเว้านำเฮาดีๆ จั่งซี้น่ะแหม เข้าใจบ่ อยากให้คนย้อง อยากให้คนเว้านำม่วนๆ เฮาก็รู้จักหัดเว้าม่วนๆ นำเขา ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่ว่าแนะนำพี่วินนี่ว่า พี่วินนี่ ถ้าพี่วินนี่ไปหาซื้อบ้านตามชนบทตามเขตนอกๆ เมืองที่มันเป็นบ้านเป็นหลัง ที่มันมีพื้นที่ในการปลูกผักอย่างจั่งซี้ พี่วินนี่ขอขอบคุณหลายๆ เด้ออีหล่า สำหรับอันความคิดเห็นเนาะ จริง ถ้าเป็นแถวนอกเมืองชานเมืองพุ้นแหละ แถวนอกๆ แถวชนบทมันสิมีบ้านเป็นหลัง มันสิมีสวนให้เฮาปลูกผัก แต่ทีนี้ความสะดวกของแต่ละคนบ่คือกันเนาะ บางคนก็ ถ้าเพิ่นบ่มีลูกบ่มีเต้า หรือว่ามีลูกมีเต้า อาจสิไปซื้อบ้านจั่งซั้น หรือว่าอาจสิไปเช่าบ้านที่มันมีพื้นที่ในการปลูกผัก มันก็ได้ แต่สำหรับครอบครัวพี่วินนี่ พี่วินนี่นึกถึงลูกที่จะต้องเรียนโรงเรียนไพรเวทในเมืองซี้นะแหม ก็สิบ่สะดวกเป็นในการไปหาเช่าบ้านที่มันนอกชานเมืองที่มันมีพื้นที่ในการปลูกผักจั่งซี้นะแหม อาจจะไม่สะดวกกับพี่ ถามว่าดีไหม ดี แต่ว่ามันความพอเหมาะ พอดี แต่ละครอบครัวบ่คือกันนะแหมพี่น้อง มันอาจสิดีกับครอบครัวนี่ แต่กับครอบครัวพี่นี่ดีอยู่ แต่ว่ามันบ่เหมาะที่จะไปมีบ้านอยู่ชนบท นอกเมือง แล้วก็มีสวนผักปลูก สิบ่ได้บ่เหงานะแหม แต่ว่ามันสิบ่เหมาะกับพวกพี่วินนี่เนาะ เพราะว่าพี่วินนี่อยากให้ลูกเรียนในเมือง โรงเรียนไพรเวทที่มันสะดวกสบายจั่งซี้นะ ประมาณนั้นแหละ แล้วอากาศที่เยอรมันมันก็ปลูกผักได้แค่ช่วงหน้าร้อนหน้าเดียวเนาะ 4 เดือนอะ ใน 1 ปีนะปลูกผักได้แค่ช่วงหน้าร้อนนะแม่ นอกนั้นก็ 8 เดือน ตีไปซะ 8 เดือนก็คือหนาวทั้งตลอดปีเนาะ เกือบตลอดปี มันก็สิปลูกผักบ่ได้ไหมล่ะ แต่ก็อยาก พี่วินนี่อยากอยู่แบบนั้นอยู่ แต่ถ้าบ่ติดว่าลูกนะ ต้องเข้าโรงเรียนอยู่ในเมืองจ้ะ มันก็เป็นตาอยากไปอยู่อีหล่ะ แล้วหาบ้านนี่มันไม่ได้ง่ายๆ คันอยู่ในเมืองนี่บ้านเป็นหลังนี่ ว้าย แพง ถ้าเป็นไปได้พี่วินนี่ก็อยากไปอยู่พุ้นละ แถวนอกๆ เมืองคือว่าละ มันธรรมชาติดีเนาะ อีหล่าเนาะ ปลูกผักปลูกหญ้าว่าไป เห็นไหมพี่น้อง มันเป็นข้อที่แบบถกเถียง ที่ว่าอยู่ไทยหรืออยู่นอก มันดีกว่ากัน มันเว้าบ่ได้ มันขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละครอบครัว ครอบครัวนี่คิดว่าอันนี้ดี แต่อาจสิบ่เหมาะสมกับอีกครอบครัวหนึ่ง แต่มันการันตีไม่ได้ บอกเลย มันเป็นประมาณนี้แหละ เถียงกันบ่จบดอกค่ะพี่น้องว่าอยู่ไทยหรืออยู่นอกดีกว่าแต่มันดีคนละแบบ แล้วก็มันมีดีอย่างเสียอย่าง ปะปนกันไปแล้วแต่ความลงโต ความพอเหมาะพอดีของแต่ละครอบครัวนะ ว่าสิ่งไหนมันเหมาะ มันแมทช์กับเรา มันแมทช์กับครอบครัวเราซี้นะ พี่นี่ก็สู้เว้า แต่อนาคตนี่ยังก็ไม่ถึงกับว่ายังลังเลอยู่ ยังไม่ได้ตัดสินใจเท่าไหร่นะ แต่แค่แพลนไว้ว่าประมาณนี้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสามี มาจากอะไร แต่ฟังไปฟังมา สามีบอกว่า ถ้ากลับไปไทยรายจ่ายจะเยอะกว่าที่เยอรมันนะ แม่น ค่าเทอมลูกอ้วกแตกเลยว่ะ ค่าเทอมลูกแต่ละเดือนนะ ค่าเรียนนะ มันจ่ายเป็นเดือน มันจะจ่ายเป็นเทอมหรือจั่งซี้นะ คนหนึ่งตกปีละ 5 หรือถึง 6 แสน มันก็จะตกเดือนละ 40,000 50,000 เนาะ ว่าไป แล้วแต่โรงเรียน มันสองคนตายค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ดูก่อนว่าจะยังไง โปรดติดตามตอนต่อไป เป็นคนอธิบายอิหยังบ่เป็น เป็นคนบอกไปว่านะ ไอ้ อยากจะสื่อสารนะพี่น้อง แต่เวลาแบบอัดวิดีโอนะ มันคิดบ่ออกแหม เว้าก็สิงงๆ นะ เป็นคนแบบ เป็นคนเว้าบ่มีหลักการเด้ วินนี่นะ เพราะฉะนั้นสิพยายามแบบว่าถ้าวินนี่เจอคอมเมนต์ที่มันออกแนวเนกาทีฟ วินนี่สิ hiding user เด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่บล็อกดอก เขาสามารถเบิ่งเฮาได้ แต่ว่าเขาไม่สามารถเม้นออกความคิดเห็นในคลิปวิดีโอวินนี่ได้ ถึงแม้เขาจะด่าวินนี่ให้ตายขนาดไหน ด่าคำหยาบๆ คำด่าแล้วมันก็จะเด้งกลับไปหาคนพิมพ์นะแม่ มันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนเด้งกลับไปนะ เหมือนประมาณว่าเขาตั้งค่าแบบ hiding user นะ แต่ว่าไม่ได้บล็อก บางทีอารมณ์แม่ลูกอ่อนเนาะ ก็มีโต้ตอบบ้าง เม้นก็สิมาเหมือนเลี้ยงลูกกับเมื่อเราที่หลัง มันบ่มีผู้ใดมักดอก มาหาติกันนะแม่พี่น้อง คันติในทางแบบว่าอยากให้ปรับปรุงอันนั้นโอเคอยู่ แล้วติ ขาพี่วินนี่ใหญ่มาก แต่เวลาถ่ายนี่ไม่ใหญ่ แต่แบบใหญ่มากอะ มันคือต้องการอะไรลูก ใส่พี่วินนี่ขอโทษ โอ้ ขอโทษนะคะ ค่ะ ที่ขาพี่วินนี่ใหญ่จังซี่แต่แม่ แต่ว่าคอมเมนต์แบบอยากให้ปรับปรุงอีหยังซี้แบบ โอเค น่ารับฟัง แต่ว่าถ้าออกในทางบูลลี่เนาะ อีแม่ก็สิ hiding user เด้อลูกหลาเด้อ คนเฮามันก็อยากฟังอีหยังแบบเป็นโพสิทีฟเนาะ เนาะลูก เอาถุงเท้าหลุด เม้นหนึ่งมาจากอเมริกา จักแม่นคนลาวไปอยู่อเมริกาก็บ่จัก วินนี่เว้าภาษาอีสานก็สิฟังรู้เรื่อง โอ้ย ที่เธอพูดมา ที่วินนี่เว้าเกี่ยวกับโรงพยาบาลว่า คันอยู่เยอรมันเนี่ย เธอต้องสตรองขนาดไหน เธอต้องช่วยเหลือตัวเองได้นะ ขนาดพาเพิ่งคลอดใหม่ๆ จังซี้ ย่างไปเอาน้ำ หมอเขาก็ย่างไปเอาเองเด้อ ย่างไปก็ต้องเอาลูกไปนำ เข็นลูกไปนำ แล้วก็ไปเอาน้ำนั่นแหม หมายถึงว่า ฉันเว้าถึงในกรณีที่ฉันเจอมา อย่างโรงพยาบาลเนี่ย ที่เยอรมันน่ะ เขาบ่ได้ประคบประหงมคือโรงพยาบาลอยู่ไทย โรงพยาบาลอยู่ไทยมันแล้ว เฮาเสียเงินเนาะ อย่างสมิติเวชจั่งซี้ เขาก็ประเคนเฮาอย่างกับนางฟ้าพู้นแหล้ว เพิ่นว่า เธอน่ะโกหก ว่าซั่นว่า พิมพ์มาน่ะ เธอน่ะโกหก ที่อเมริกาไม่เห็นเป็นอย่างที่เธอพูด แม่นแล้วอเมริกา ฉันอยู่เยอรมัน ตอนไปคลอดโนอาน่ะ ขนาดเจ็บแผลขนาดไหน เฮาก็เกรงใจสิไปกดอันออดเอาเรียกพยาบาลไปเอาน้ำให้ฉันหน่อยจั่งซี้ เขาสิเขียนไว้เลยว่า ให้ไปเอาน้ำเอง ถ้าไปเอาน้ำเองก็เอาลูกไปนำเด้อ ก็นั่นแหละ ก็ถึงมีความรู้สึกว่า อยู่ต่างประเทศ อยู่ยุโรปเนี่ย ถ้าบ่ใกล้สิตายอีหลีน่ะ เขาบ่บริการกันแบบนั่นเด้พี่น้อง เฮาต้องช่วยเหลือตัวเองน่ะแหม เหมือนเราต้องพึ่งพาตัวเองอะ อิหยังพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดน่ะแหม ถ้าบ่ใกล้สิตายอีหลีนี่ บ่ต้องไปหาหมอเด้อ อยู่เนี่ย ต้องแบบโคม่าอีหลี <laughs> ไป คนเนี่ยต้องแบบ บ่ มันเกิดการแค่เปรียบเทียบตรงนี้ล่ะ สมัยวินนี่อะไปโรงพยาบาลสมิติเวชเนาะ มันเสียเงินมันก็แตกต่างกัน มันก็ธรรมดาล่ะ อยู่นี่เฮาก็เสียเงินอยู่ แต่ว่าเฮาเสียเป็นภาษีเนาะ เฮาก็เลยได้รับการรักษาฟรี แต่ว่าการบริการอิหยังมันก็สู้โรงพยาบาลเสียเงินบ่ได้ดอก วินนี่ก็เว้าในตามความเป็นจริงอะเนาะ ที่เฮาเจอมาน่ะแหม มันก็มีโมเมนต์คิดฮอดบ้านเฮาจุดตรงเนี้ย แต่อย่าว่าไปเด้อ อันนางพยาบาลนำบ้านเฮา เวลานั้นเฮาก็เอิ้นเขา เฮาเอิ้นใช้เขาก็ง่ายน่ะแหม คันอยู่เยอรมันนี่ ถ้าบ่อันนี้อีหลีนี่ เขาก็บ่ได้มาสิมาบริการกันแบบอันนี้นะแหม พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดจั่งซี้นะแหมพี่น้อง มันสิเป็นจั่งซี้เด้ แค่ไปเอาน้ำมากินเนี่ย ไปใช้พยาบาลก็ยากอีกละ มันต้องไปเอาเองไปอย่างเดียว ต้องสตรองนะอยู่เนี่ย จะซ้ำอวยนะแหม เพราะอิหยัง พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดจั่งซี้นะแหม เบิร์นมา 500 กิโลมากินข้าวเหนียว เจ้าพอดี เหงาคลิป ไปเด้อพี่น้อง กินไปนำ คุยไปนำคือเก่า เว้าผิดหูผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ สวัสดี สวัสดีค่ะ ขอบคุณสุผู้สุคนที่ซัพพอร์ตวินนี่เสมอมาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องคนที่แบบว่า ผู้เพิ่นฮัก ผู้เพิ่นแพงเฮา บ่ว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังกะให้กำลังใจวินนี่เสมอมา ขอให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮง นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ